การช่างนะครับผม วันนี้เรามารีวิวท่อปู้อ่าตัวไร้ปลายนะครับผมระหว่าง สอง นิ้วกับ สอง นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับนี่ อ่าเอามาฟัง สอง นิ้วกันก่อนนะครับผมอันนี้เป็นอ่าใช้ ใช้ลองกับไอ้รถตัว L สามสองหนึ่งแปด แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่เป็นปากแบนนะครับ สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับผม เรามาลองลองฟังเสียง สอง นิ้วกันก่อนนะครับ ทีนี้เรามาฟังสองนิ้วครึ่งกันก่อนกันนะครับผม นี่นะครับตัวสองนิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลองพิจารณากันนะครับผมระหว่าง ท่อสองนิ้วกับสองนิ้วครึ่งไร้ปลายนะครับของอู่สุริยงค์การช่างนะครับผมอลองพิจารณาลองพิจารณากันดูนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ